Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son, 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Quiero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
เดี๋ยวผมจะปรับระดับความแข็งของกันสะบัดนะครับ เป็น 20 ระดับเลยนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับ นี่คือระดับที่ 20 ดูนะครับ ขาจับกันสะบัด แน่นเหมือนเดิมครับ ไม่มีหลวมไม่มีโยกนะฮะ ดูนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีโยก แน่นเปี้ย ไม่มีการตัดต่อวิดีโอนะฮะ ใช้งานได้นะฮะ ขาจับกันสะบัดแข็งแรงแน่นอนนะครับ